ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมไลโซอีกแล้วกับการรีวิวอีเวนต์ Line เกมเศรษฐีเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ รอบนี้ก็จะมารีวิวตัวสกาวให้ดูนะครับ ซึ่งตัวสกาวเนี่ยจะมี เมื่ออัพเต็มนะครับจะได้ skill พิเศษนะครับ ก็คือเป็น หมายการก่อสร้างเนาะ 25% เมื่อเดินผ่านพื้นที่ของเรานะครับ จะมีโอกาสที่จะก่อสร้างให้โดยอัตโนมัติ 1 ขั้นนะครับ ส่วนตัว ก็ว่าดีนะครับสำหรับแบบเผื่อแบบแปลนไม่ออกเนาะ แล้วก็ส่วนสำหรับตัวนี้ skill ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าจะเป็น แบบแปลน 33% นะครับ เมื่อไม่ติดจะบวกเพิ่มอีก 3% แล้วก็ส่วนจี้นะครับจะเป็น มีโอกาส 30% เมื่อเราก่อสร้างจะมีโอกาสซื้อต่อ เมืองในแถวเดียวกันนะครับ โดยรวมแล้ว ก็ดีนะครับ ค่อนข้างจะโหดเลย แต่ว่า เดี๋ยวจะเป็นจะโหดอย่างที่คิดไว้จริงๆหรือเปล่า เราลองเข้าไปดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ เกมแรกเลยดีกว่าครับผม
Start. Let's see who goes first.
โอ้ เริ่มเข้าสู่เกมแรกนะครับผม โอ้แต่ละคน นี่ครับ นี่คือสกาวที่ไม่ได้ใส่ option เพิ่มนะครับ ไม่มีหัว ไม่เท่เลย แล้วก็ บูบูหรือจินนี่นะครับ กับ skill อ๋อ skill บินตามกับเบิ้ล3บิน นะครับผม แล้วก็ ปีเอโร่นะครับ หรือถ้าเรารู้จักในนามคอนสแตนตินนะครับ ที่4นะครับ โอ้ เริ่มคนสุดท้ายอีกแล้วอ่ะ เราเขาจะไม่ได้เช็คแบบไปเลยนะครับ ที่เขานี่ค่อนข้างจะโหดนะครับ มี นินจาสกอร์ด้วย เฮ้ย ต้องเช็คก่อนว่ามีตัดนางฟ้าหรือเปล่าแต่ละคนนะครับ คนนี้ไม่มีนะครับ สำหรับคอนสแตนตินเราไม่ค่อยกลัวละ สำหรับคนนี้ต่อให้ไม่มี สำหรับ ตัวสกาวที่ไม่มีหูนะครับ ต่อให้เขาไม่มีไอ อะไรนะ ต่อให้เขาไม่มีตัดนางฟ้าก็ยังน่ากลัวนะครับ เพราะเขามี ปืนมิลาชนะครับ โอ้ย กลัวนะเนี่ย เฮ้ย ติด มันต้องแบบนี้สิพี่น้อง โอ้เผลอแคปมือไปโดน นี่มันต้องแบบนี้ ผู้เชี่ยวชาญในด้านการซื้อต่อนะครับ เห็นอ่านในคอมเมนต์บอกเขาบอกว่าของเกาหลีจะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ซึ่งผมว่าแบบเกาหลีนี่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียว อารมณ์แบบ ก็มีโอกาสติดแบบแปลนปุ๊บก็สร้างเลยนะครับ ไม่ต้องไปไหนต่อ การที่เขาทำแบบนั้นเพื่อลดโอกาสไม่ให้ไปโดนคนที่ยืนอยู่ตรงจุดสตาร์ทนะครับ เราก็จะไม่โดนนั่น เราก็จะไม่โดนไอ้คู่มือนำทางผิดพลาดนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่โคตรจะโหด แต่เซิร์ฟนี้ดันจะทำแบบปกตินะครับ ก็เลย ทำอะไรไม่ได้นะครับ อ้าว ตังค์หมดแล้วเนี่ย ตายแล้ว ตังค์หมด ดูนะครับว่าเขาจะติดหรือเปล่า โห เอาจริงดิ 19% เนี่ย 19% เขาก็ติดนะครับ เอาซะแบบเงือบแดก สำหรับตอนนี้นะครับ โบโบ ของเรายังไม่เริ่มทำอะไรนะครับ เนื่องจากกด auto ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เฮ้ย อะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นนะ อะไรมันจะโชคร้ายขนาดนั้นนะ เพื่อป้องกัน ความตายที่กำลังจะมาเยือนนะครับ เราแช่ๆไปเนาะ ค่อยๆแช่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็น่าจะพอรอดอยู่ ผมไม่นึกนะครับเนี่ยว่าไอตัวสกาวที่เป็นแบบปกติ skill จะออกขนาดนี้นะครับ โบโบเปิดตัวแล้วครับ เรียบร้อยครับ ติดฟองสบู่นะครับ เนื่องจากกด auto ไปนะครับ แล้วแม่นางก็ไม่มี เอามีตัดนางฟ้า 35% นะครับ ต้องมารอลุ้นนะครับว่า ตัดนางฟ้าเขาจะติดหรือเปล่า เราทำอะไรดีเนี่ย โอ้ยตาย ตัวนี้ติดยากมากเลยครับสำหรับเล่นเกมวัดดวงนะครับ เรียบร้อยครับ 92 ล้านนะครับ ยกให้กับแม่นางครับ ตามเราแล้ว เฮ้ย กด 12 ออก 4 นะ <laughs> ออก 3 นะครับ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่ใช่อยู่ๆ 35% เขาก็ตัดเราทิ้งได้นะครับ อ้าวลืมไปคอนสแตนตินเขาไม่มี โดยส่วนตัวแล้วถ้าคิดว่า น่าจะเหมาะกับการเล่นด่านที่เป็น2หลังนะครับ แบบว่าต่างคนต่างเล่นสาย สร้าง2หลังเพื่อจบเกมครับ เราก็จะได้แบบแย่งซื้อได้ด้วย แย่งซื้อรัวๆเลย แต่แบบถ้าเป็นแบบสร้างแลนด์มาร์คเราก็ต้องรอนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย อย่างเช่นตรงจุดนี้ ถ้าเขายังไม่สร้างนะครับ เราก็ต้องพยายามรีบๆมาสร้างให้ได้นะครับ เพื่อให้ skill เราติดจะได้รอดตัวไป ผมขอ เพิ่มอาณาเขตตัวเองนิดนึง รู้สึกว่าเมืองเราจะน้อยไปนะครับ เราต้อง มีเมืองเอาไว้เหยียบเยอะ skill แบบแปนก็ติดนะครับ ตอนนี้โดยส่วนตัวแล้วสกาวน่าจะค่อนข้างจะโหดนะครับ สกาวตัว ไม่มีหูเนี่ย เพราะว่าเธอมี นี่ครับ ปืนมิลาดนะครับ สำหรับเซิร์ฟไทยที่ยังไม่เข้านะครับ ปืนนี้มีความสามารถเหมือนมิลาดเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะโกงพอกับมิลาดนะครับ ดูจากเปอร์เซ็นต์แล้ว 60 กับ 55% นะครับ บอกเลยว่าใช่ย่อย เรา จะลองดูนะครับว่า เอ้ยกำ เอามานะบวก7แล้วด้วยทำไมไม่ติด เฮ้ย จะร้องไห้ไม่ติดนะครับ skill ขอบคุณครับสำหรับเกาะ ไปอีกคนแล้วมั้งเนี่ย36 ล้านนะครับอีกคนแล้วป่ะเนี่ยอย่าเพิ่งไปสิอยู่ด้วยกันก่อน อย่าปล่อยให้กูตายคนเดียวนะ เฮ้ย อย่างนี้มันทำไม่ได้ครับ นอกจากจะเราต้องแช่นะครับ เพื่อความอยู่รอด ถ้าเราไม่แช่เราก็จะน่าจะตายนะครับมีโอกาสตายสูงมาก แม่นางเล่น ย่ำขยำย่ำยี่ย่ำยีย่ำยี่เลยเหรอ เหมือนจ้ำจี้ไหมนะ โคตรโหดครับ เหยียบกันแม่งไปตรงๆเลย เรา ไอ้ skill โอ้ใช้ได้นะเนี่ย 33% นะครับ แล้วก็บวก3เมื่อไม่ติดนะครับนี่ 33% บวก3เมื่อไม่ติดนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว โดยส่วนตัวแล้วก็ ใช้ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมแล้ว <laughs> ทำไมจี้ ไม่ติดเลย บ้าจริง ถ้าจี้จะไม่ติดขนาดนี้จะมีไปทำไมนะ1 2 3 4นะครับ อ้าวกรรมอีกแล้วเหรอ โอ้โห 50% นะครับมีเหมือนกันเลย แต่เขาติดนะครับเราก็ต้องทำใจ ตอนนี้เหมือนเป็นการวัดแล้วนะครับตรงน้ำแข็งนั้นก็แช่กันหมดทั้งแมปนะครับ วัดก็ใครจะตายก่อนกันนะครับ โอ้โห ทำไมคุมเต่ามันดีเลยขนาดนี้นะ ใช่คุมเต่าของผมใช้เป็นอันนี้นะครับ ไอ้ The Falcon อาวุธของ Canon นะครับ เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ปั้นตัวคุมเต่าตัวอื่นเลยครับจี้คุมเต่าอันอื่นเลยเพราะว่า ได้มาช้ามาก <laughs> คนยากคนจนนะครับ โอ้จะไม่มีที่ให้อยู่เลยเว้ย ไม่มีที่จะยืนแล้ว นี่นะครับ เพื่อความอยู่รอดอย่างน้อยเราก็น่าจะไม่โดนนะ อย่าบอกว่าแช่อีกนะ เอากะเอาให้ตายเลยหรือเปล่าเนี่ย จ้า สุดใจบอกเลย จะมาดูครับว่าเปียโรเขาจะรอดพ้นไปอ้าว แช่ต่อนะครับโอ้แช่ต่อกันแบบส่งต่อใจส่งใจนะครับ เรียบร้อยครับ นี่เรียกว่าส่งต่อความรู้สึกดีๆนี่เองนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับ ป่วยเลย มีทางเดียวนะที่เราจะรอด นี่ ใช้ได้นะครับ รู้สึกคุ้มค่านะครับกับการที่ใส่ นี่นะครับอัญมณี 2% นะครับ ทำให้กล่องบินเรา เป็น 29% นะครับบินบ่อยขึ้น ผมอยากให้ สกาวมันทำอะไรสักอย่างกับน้ำแข็งนะครับไม่งั้นแย่แน่เลย ขอบคุณมากจ้า 220% นะครับ โอ้ย เอาซะหน้าสั่นเลยดีนะเนี่ยที่เขาไม่มี ตัดนางฟ้านะครับไม่งั้นก็คงจะตายไปแล้ว ทำอะไรดีนะเรา เอาเมืองก่อนละกัน สรุปสร้างเองลื่นเองนะ ดี สร้างเองลื่นเองอีก โธ่เอ้ย นี่ถ้าเกิดเขามี นั้นนะครับเขามีแม่เหล็กนะครับอันตรายมากๆ ที่ว่าเขาไม่มีแม่เหล็กนะครับไม่งั้นเขาย้ายดูดแน่นอน ลื่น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 เยอะลื่นมาเหยียบเมืองตัวเอง ตอนนี้เหมือนเป็นการต่อสู้ระหว่างคอนสแตนตินแล้วก็สกาวไร้หูนะครับ ผมเหมือนเป็นตัวประกอบ เราต้องให้กำลังใจเขาทั้งคู่ด้วยการส่งอีโม นี่สู้ๆนะ ใครสักคนต้องชนะเราจะแพ้ให้นะ เป็นคนดี เราจะแพ้ให้นะ เฮ้ย เรียบร้อยครับ เสียชีวิตไปหนึ่ง อยู่เฉยๆอย่างเราก็ชนะได้เหรอเนี่ยบ้าจริง จัดดิโอ้โห เมืองใครใครก็ห่วง แน่นอนครับว่าผมจะชนะด้วยการ triple แน่นอน เฮ้ยไม่ได้ ผมรู้สึกว่าแบบ มันแปลกๆอย่างเงี้ย พอลาแบบคนอื่นล้มละลายเขาเสียน้อยน้อย ที่ผมล้มละลายโอ้โห แทบจะต้องขายบ้าน เฮ้ย ทำขนาดนี้ มันต้องเหยียบซะหน่อย ไม่ให้เหยียบ <laughs> ทำไมไม่ให้เราเหยียบซะหน่อยล่ะ
The power of crystal.
มา
Double 12.
เฮ้ย หยามขนาดนี้ต้องเด้งแล้ว ครับ ขอบคุณครับ
The power of crystal.
ถ้าจะไม่เด้งเลยนะ อันนี้ผมใส่มานะครับ แต่ว่ามันเป็น 45% ยังไม่ได้ปั้นเป็น S บวกเลย ลืมเลยครับ ตอนแรกเห็นมันบวก7นึกว่า อ้าว คงจะ S บวกไปแล้ว สังเกต เพิ่งมาสังเกตชัดๆว่า อ้าว ลืมนี่ว่า ก็ได้แต่ นั่งร้องไห้นะครับ ทำไงดีล่ะ 4ไหม เรียบร้อย เราจะไม่ส่ง อีโมกันแกล้งเขานะครับ สำหรับเราที่เล่นด้วยแฟร์ๆแล้ว ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมแรกนะครับ นี่เงินคูณอยู่นะครับ แล้วเราไปดูเกมที่2กันนะครับผม ไป เราไปเกมที่2กันเถอะ เข้าสู่เกมที่2กับเกมแรกที่ผ่านไปก็ชนะด้วยความชนะนะครับ ชนะด้วยความอยู่เฉยๆ คนอื่นเขาสู้กันแล้วก็อยู่เฉยๆจนชนะมาได้นะครับ รอบนี้เปิดผมเล่นผมได้คนแรก แบบแปลนไม่ออกด้วยนะครับ เราภาวนาให้แบบแปลนออก เรียบร้อยครับผม ออกสักหน่อยเนาะ เรามาดูจี้เขาดีกว่า มิกไซคีนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ โหดนะครับ เนื่องจาก skill แล้วก็จี้ตัวละครนั้นเป็นผสมนะครับ เป็นระหว่างไซคีกับมิลาชนะครับ เขามีตัดนางฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้เราสนแค่ตัดนางฟ้าเนาะ เพราะว่า อันนี้ก็มิลาชเหรอ เรามาดูจี้เขาก่อนนะครับ คนนี้ก็มีตัดนางฟ้านะครับ คนสุดท้ายก็แน่นอนนะครับ ต้องมีตัดนาง เรียบร้อยครับ 60% ตัดนางฟ้าเกลื่อนตลาดนะครับ ผมกำลังงงนะครับว่า <laughs> ไอ skill ไอจี้นั้นอะไอคู่มือนำทางผิดพลาดอะ มันมีอยู่จริงหรือเปล่าครับ ผมไม่เห็นมันจะติดเลย
Do you want to play a shield card? Oh no! Acquired area.
เราขอไปก่อนเนาะ
You built a landmark.
แล้วก็สำหรับเซิร์ฟนี้เขาก็ชอบใช้นั่นกันนะครับ ไอ้นั่นน่ะ
Fortune card.
ไอ้คูณ 4อะครับ ถือว่าฮอตฮิตมากสำหรับเซิร์ฟไต้หวันนะครับ
Fortune card.
ที่ฮิตของไต้หวันก็น่าจะเป็นคูณ4แบบแปนม่วงเอาเฮ้ยโดนมั้ยน่ะ ไม่โดนจ้า เอาจริงดิ145 ล้านตั้งแต่เมื่อไหร่
My turn.
โอ้ย ต้องรีบหนีแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้ว
9.
อยู่ต่อไปมีหวัง
Select special function.
ยาจกแน่นอนนะครับ
Select the area to construct.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
No! Play a shield card.
อย่าขาดนะ
Card has been played.
อย่าขาดบอกว่าอย่าขาดเนี่ยเรา เอานะเอานะ เราต้องสู้ต่อไปนะครับ
Double. 8.
ส่วนตัวเราคิดว่าบางคนที่มีคูณ4บางคนเขาได้ใช้ประโยชน์4มันจะค่อนข้างจะโหดเลยนะครับ ส่วนผมมันเขาไม่ค่อยตกเมืองคูณ4ของผมอะถ้าเกิดพอเราผมเอามาใช้ก็เลยไม่ได้เคยเอามานะครับ ถล่มเมืองเลยเหรอฮะ
My turn.
มันอยู่ไม่ได้
5.
เนี่ยครับแล้วก็พอเราเล่นแบบนี้นะครับ ถ้าเราได้เริ่มก่อนเราก็จะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ไปใช้ skill ตัดเมืองนะครับเพราะว่า เรานำหน้าเขามาแล้วอะ
My turn.
ค่อยเล่นไปนะครับ
2.
อือหือยาจกที่แค่ไหนถามใจดู
5. Oh no!
Oh no เฮ้ยซื้อต่อได้เฉยแบบงงๆนี่ครับสำหรับทีมยาจกอย่างผม
You built a landmark. Double.
สงสัยต้องอยู่เฉยๆซะแล้วแหละไม่งั้นไม่รอดแน่เลย
Nice.
ยังจะบินอีกเหรอ
Iron. You built a landmark.
แต่ละคนนะครับตอนนี้มีเงินติดตัวกันอยู่มากมายนะครับ12เธอขอร้องนะ
11.
เอ้ย
Oh no!
สีฟ้าเขามี เฮ้ยแม่เล็ก ผมว่าเขาเหยียบมันแล้วรวบทิ้งแน่นอนครับ
The power of crystal.
คนดีนะเราเนี่ย
Nice. Area has been acquired.
โหยผมรู้สึกว่าออฟนี้เริ่มจะโหดแล้วนะ ไอออฟโอกาสซื้อต่อเนี่ยผมว่ามันจะไม่ไหวแล้วนะ สำหรับแบบแปลน 33% นะครับ ผมรู้สึกว่า
The power of crystal.
ไอ แบบเป็นทองครับแบบแปลน 33% บวก3นะครับ เป็นแบบแปลนที่ติดยากนะครับถ้าเทียบกับแบบแปลนม่วงแล้วอะแบบแปลนม่วง 33% แบบแปลนม่วงจะติดง่ายกว่านะครับ ไม่ใช่ติดง่ายธรรมดาด้วยอยู่ๆก็ติดอยู่ๆก็ติดนะครับ
Special function. Select the area to construct. You build a landmark.
เราขอ แลนด์มาร์กก่อนเนาะ เขาเริ่มแช่นะครับเขาเริ่ม จะฆ่าเรียงตัวแล้ว จะแช่ที่เราทำไม
Nice.
สีฟ้าก็ ติดดีมากเกินไปแล้วนะครับสำหรับกล่องบิน ติดขนาดนี้ เราขอ ล้างก่อนนะครับ
Select special
แล้วก็มาแช่ที่เขาแทนนะครับเพราะว่า อันตรายมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลื่อนไปอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็แช่อีกนะครับเพราะว่า ถ้าไม่แช่มีหวังน่าจะรอดยาก
Jackpot.
คูณ64แล้วนะครับ ทำไมผมรู้สึกว่าผมเจอคนใช้คูณ4เยอะจังเลยปกติก็มีบ้างนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเห็นเยอะขนาดนี้ โห จบกัน ผมทำอะไรดีเนี่ยผมไม่อยากบินด้วยผมจะ อยู่เฉยๆ ขอให้แบบแปลนติดนะครับ ขอบคุณครับ ติดมากเลย ขอโทษเถอะ เราจะตัดเมืองเขาได้ไหมนะ อ๋อ9 ล้าน รวมๆกับถ้าหักลดแล้วน่าจะเหลือประมาณ8 ล้าน 7 ล้าน 9นะครับประมาณนั้นเศษ แต่ส่วนตัวคิดว่าอันตรายนะครับเพราะว่ามันใกล้กับนี่เกินไป ทางเดียวที่เราจะรอดนะครับก็คือ ออก2หรือไม่ก็ออก12ไปเลยนะครับ อย่าทำเมือง โอ้โหนึกว่าทำเมืองเราอีก มันจะโหดร้ายไปถึงไหนวะเนี่ย
12. My turn.
ขอบคุณครับ ทำอะไรดีเนี่ย เอ้ย ชึด อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็สนุกนะครับ โอ้ เอาจริงดิ ตั้งแต่เล่นมาผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ที่ผมเล่น ไอเนี่ย เกมวัดดวงเนี่ย แล้วไม่เคยตายตั้งแต่รอบแรกเลย ถ้าไม่นับไอตัว ถ้าไม่นับการ์ด rank อื่นนะครับ เอา rank S เนี่ย S บวกอย่างเดียวนะ ที่เคยเล่นมา ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นเกม ไม่ได้เรื่องเลย ถ้าจะแพ้ขนาดนี้นะ ผมว่ารู้สึกไซคีน่าจะแบบ ไซคีคือตัวที่ อวยของเซิร์ฟอะครับ คือตัวอวยของเซิร์ฟเลยแหละ แช่กันแบบจังหนับมา อุตส่าห์จะหวังกับ 100% ซะหน่อย ไม่ออกนี้จะทำยังไงเนี่ย
My turn.
มา
Power of crystal.
ทำอะไรดี 10ละกันเนาะ เอ้า ติด9เฉยเลย ความสามารถในการ มองเกจของผมยังไม่ค่อยดีนะครับ ชอบแบบมองปุ๊บแล้วก็ปล่อยช้าปล่อยเร็วเกินไป มันก็เลย เวียงเวียง เรียบร้อยครับสำหรับสีฟ้า เหยียบเข้าไปเต็มเหนียวเลย 670 ล้านนะครับ เฮ้ย ทางนู้นเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ขนาดนี้แล้วเราก็ จะอยู่เฉยได้ยังไง เหยียบแม่งเลยครับ ขอล่ะ
Acquired area.
เราสงสารเพื่อน เราไม่อยากให้เพื่อนโดนคูณ 64 เนาะ
Double. 2.
เฮ้ย นี่มัน เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า อ๋อ กลัวเพื่อนไม่มีตังค์ โอ้โห ตายแล้ว
Fortune card.
ขอบคุณเพื่อนด้วยนะเว้ยมึง ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า ไอ้แดงแบ่งเงินให้มึงอ่ะ เฮ้ย ฮะ สลับ อะไรวะ อ๋อ เกาะ เซ็งเลย สลับอะไรแปลกๆอ่ะ เราคือคนที่อยู่นิ่งๆสุดแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้เพราะว่า อะไรตัวคงตัวคูณเราก็ไม่มีนะครับ
Area has been acquired.
ก็เลยได้แต่ทำใจนะ เอาแล้วครับเรียบร้อยครับ เฮ้ยเหยียบเข้าไปเต็มเหนียว
No, not on your side.
แล้วก็เรียบร้อยครับแพ้พ่ายไปแล้ว
Fortune card.
ก็แพ้แล้วอะเอ้ยออก ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับ ตัวละครตัวนี้เนาะโดยส่วนตัวแล้วถ้าเป็น skill แบบเกาหลีเนี่ยมันจะน่าเล่นมากนะครับเพราะว่า ถ้าติดแล้ว ติด skill แล้วจะสร้างเลยนะครับก็คือไม่ต้องไปวนกลับที่จุดสตาร์ทนะครับทำให้ไม่ต้องเสี่ยงเจอกับ คู่มือนำทางผิดพลาดนะครับ ส่วน skill ซื้อต่อนะครับได้เห็นครั้งเดียว ส่วนครั้งต่อไปมันก็ไม่ค่อยติดนะครับ ก็เนาะแล้วแต่ดวงนะครับ skill นี้1ใน3อะประมาณ1ใน3จากที่ลองเล่นมาก็ดีครับ <laughs> ใครที่จะเล่นตัวนี้ก็ลองคิดดีนะครับเพราะว่า เอาจริงๆแล้วตัวนี้ก็ไม่ได้ดีที่สุด ในเกมเนาะสำหรับตัวละครใหม่ที่เข้ามาในตอนนี้ ใครที่ยังไม่ได้ก็ขอให้ได้นะครับส่วนใครที่ได้แล้วก็ลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่ารู้สึกยังไงกับตัวละครตัวนี้เนาะ มันก็ไม่ได้โหดร้ายสักเท่าไหร่หรอก จริงๆแล้วน่ะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดู ผม รีวิวนะครับเสียงก็ จะ <laughs> นิดนึง <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่อีเวนต์หน้าเนาะ บ๊ายบายครับผม